ดีค่ะ วันนี้หนูจะไปฉีดวัคซีนค่ะ ไข้หวัดใหญ่เข็มที่สองค่ะอุ้ยดูชุดฉีดวัคซีนสิคะอ๋อล่ะอ๋อล่ะเขาไปกับใครคะวันนี้เขาไปกับใครอะดูคนซะก่อน นี่เน่พี่ชายเขาพาไป แต่พี่ชายเขาไม่ได้ฉีดนะคะเออวันนี้พี่ชายเขาพาไป บอกน้องหน่อยการฉีดวัคซีนเป็นยังไง มันเจ็บไหม
ก็หันหน้านี้
อ่าหันหน้านี้
ฉีดเข้าไป
แล้วร้องไหมต้องร้องไหม
ฮึ
มันเจ็บมากไหมบอกคิตตี้หน่อยสิ
ฮึ ฮึ
เออดูฟังพี่เปาคิตตี้โอเค เชื่อพี่เปาไหมเชื่อพี่โอ้เธออย่าร้องไห้นะพี่เปาบอกอะเธอร้องไห้ไม่ได้นะ โอ้ฉันจะไปฉันจะบึ้นบึ้นโอ้วันนี้ฉันสวยวันนี้ฉันสวยวันนี้ฉันสวยอ่ะบึ้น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 อ่ะบึ้นบึ้นบึ้นอ่ะบึ้
พอทีแม่
น บึ้
อย่าถ่ายคลิป
นอ่ะบึ้นบึ้นอ่ะไปแล้วค่ะโอ้วันนี้ชุดหนูสวย ชุดหนูสวยจังเลยชุดหนูสวยจังเลย
สวยเลยล่ะ
ชุด
สวยสิ หัวใจเยอะอะ
หัวใจหัวใจ <laughs> เอาพาพี่เปาหนีเรือพี่เปาครับเอาไปแล้วครับพี่เปาฝากกดติดตามเลยครับ
ช่องคิตตี้เบบี้คิตตี้และพี่เปา
และ อ่า
กดไลค์กดแชร์เยอะๆ และรักพี่เปาและคิตตี้ด้วยนะ บ๊ายบาย Good night show us.
สวัสดี โอเค โอเค bye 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 สวัสดีค่ะ